คงปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่าสัตว์อย่างคาปีบาร่านั้น ในปัจจุบันได้กลายเป็นที่สนใจของผู้คนจำนวนมาก นั่นก็เพราะเสียงลือเสียงเล่าอ้างที่ว่าเจ้าสัตว์ชนิดนี้เป็นมิตรกับสัตว์ทุกตัว จึงไม่มีสัตว์ตัวไหนอยากจะล่า และอยากจะจับมันกินลงท้องเลย แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้ว แม้คาปีบาร่าจะมีอายุยืนยาวได้ประมาณ 8-10 ปี แต่คาปีบาร่าส่วนใหญ่นั้นมักจะอยู่ไม่ถึง และโดนจับกินตอนเฉลี่ยอายุประมาณ 4-5 ปี แล้วท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับ ว่ามีสัตว์ชนิดใดบ้างในผืนป่า ที่ชอบล่าสัตว์เป็นมิตรอย่างคาปีบาร่ากินเป็นชีวิตจิตใจ รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอเสนอเรื่องราวของสัตว์ใจร้าย 3 ชนิด ที่ชอบล่าคาปีบาร่าเพื่อกินเป็นอาหาร ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ ในพื้นที่ป่าฝนของอเมซอน หากจะถามว่าสัตว์ชนิดใดในป่าแห่งนี้ เป็นนักล่าเบอร์หนึ่งของผืนป่าอย่างแท้จริง ก็เห็นจะเป็นสัตว์ตัวไหนไปไม่ได้เลยครับ นอกจากเสือจากัว สัตว์ที่สามารถล่าเหยื่อได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการล่าเหยื่อบนภาคพื้นดิน หรือจะเป็นการล่าเหยื่อที่อยู่ใต้ผืนน้ำ เสือจากัวก็สามารถจะล่า และเผด็จศึกให้มันนอนแน่นิ่งได้อย่างง่ายดาย นั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับท่านผู้ชม ที่สัตว์อย่างเจ้าคาปีบาร่าเหล่านี้ มักจะโดนเสือจากัวย่องมาล่า และขยำกินให้คลายหิวอยู่บ่อยครั้ง ไม่ใช่จะมีแต่เสือจากัวนะครับ ที่ชอบออกล่าคาปิบาร่าเพื่อกินในป่าฝนอเมซอน สัตว์อย่างงูอนาคอนดานั้น พวกมันก็มักจะออกล่าคาปิบาร่าและกลืนลงท้องได้อย่างง่ายดายอยู่บ่อยครั้ง นั่นก็เพราะแม้คาปิบาร่าจะเป็นสัตว์บก แต่พวกมันชอบอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำและยังชอบลงไปทำกิจกรรมในผืนน้ำไม่ว่าจะเป็นการกิน การขับถ่าย การผสมพันธุ์ หรือว่าการลงไปนอนแช่น้ำเพื่อพักผ่อนทำให้นั่นจึงเป็นจังหวะและโอกาสที่เหมาะสม ที่งูอนาคอนดาจะใช้กรามอันทรงพลังพุ่งจู่โจม ก่อนจะโอบรัดคาปิบาร่าจนมันสิ้นใจ และกลืนลงท้องได้อย่างง่ายดายนั่นเอง สัตว์ตัวสุดท้ายที่ชอบล่าคาปิบาร่ากินเป็นอาหาร ก็คือสัตว์อย่างจระเข้เคแมนครับ เพราะแม้ว่าภาพที่ออกมาให้ท่านผู้ชมเห็นส่วนใหญ่นั้น มักจะเป็นคาปิบาร่านอนคู่กับจระเข้หรือจะเป็นการร่วมเดินทางกับจระเข้ด้วยการขี่หลัง แต่จระเข้บางตัวก็ไม่ได้ใจดี และมองเห็นคาปิบาร่าเป็นมิตรไปซะทุกตัวนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกมันหิว หรือว่าหาอาหารกินไม่ได้ในวันนั้น และบังเอิญคาปิบาร่าดันมาเผชิญหน้ากับมันคาปิบาร่าตัวนั้นก็อาจจะโชคร้ายโดนจระเข้เคแมนพุ่งเข้าจู่โจม และกลืนลงท้องแบบคาปิบาร่าตัวนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของสัตว์ใจร้าย 3 ชนิด ที่ชอบล่าคาปีบาร่าเพื่อกินเป็นอาหาร ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากให้รายการของเราจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอก ด้วยการแสดงความคิดเห็นที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเรา ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ